กล่องสุ่มไก่ตันผลถาวรงบ สี่สิบเก้า บาท มาดูกันครับทุกคน พอเข้าเกมมามีผลถาวรจริงๆด้วยทุกคนคุ้มมาก DzeedShop มีไก่ตันขายนะ เริ่มต้น สิบเก้า บาท เผ่า วี สี่ ก็มีครบ และรับฟาร์มทุกอย่างในเกม กด game pass ผลปีศาจมีครบ ตามพี่มาที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมทุกคน อ่ะก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับมาอยู่กับผม Diw tv นะครับผมทุกคน และตอนนี้เราก็อยู่กันในหน้า map Anime Universe นั่นเองนะครับผมทุกคนนะและเดี๋ยวในวันนี้เนี่ยนะครับทุกคนผมเนี่ยนะครับผมก็จะมานะครับผมรีวิว map คนไทยนั่นเองนะครับทุกคนที่จะเปิดต้นเดือนนี้หรือถึงต้นเดือนหน้าเนี่ยจะเปิดแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับว่าทุกคนระบบเบื้องต้นหรือว่าอะไรยังไงเนี่ยเป็นยังไงนะครับทุกคนโอเคนะฮะก็ก็ได้ทุกคนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับใครที่กดไลค์นะขอบคุณมากทุกคนเดี๋ยวเราก็ไปรับชมคลิปพร้อมกันเลยดีกว่านะครับโอเคครับไปเลย let's go สำหรับ map นี้นะครับทุกคนเดี๋ยวก็ต้องรอเปิดนะครับแต่ใครที่อยากจะเข้าดิสเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ดิสไว้ให้ใต้คลิปนี้นั่นเองนะครับโอเคแต่ก่อนที่เราจะมาดูอะไรในเกมเนี่ยเดี๋ยวเราเนี่ยไปดูใน Discord กันก่อนเลยดีกว่านะครับผมทุกคนนี่ก็เป็น sneak peek ต่างๆนะครับทุกคนนะอ่านี่นะครับมีพวกตัวละครการทรงการสุ่มอะไรนะครับผมเออการสุ่มนี่ก็แบบโอ้โหแบบดูดีดูเท่มากเลยนะครับผมบอกเลยนะครับแล้วนี่เหมือนจะมีแบบเป็น rank ด้วยนะครับเวลาเลเวลตัวละครเพิ่มนะโอ้โหเอาเรื่องนะฮะ อันนี้เป็นอะไรเอ่ยอ๋อแบบหน้าจอเวลาชนะนะครับอันนี้ item ว่าจะได้อะไรในแต่ละด่านเว้ยอ๋อเป็นแบบนี้นะครับโอ้ยโอ้ยดีดีมีกด next ได้ด้วยนะครับอันนี้เป็น story อ๋อเป็น story แล้วก็แบบ เครื่องหมายนะครับเออเครื่องหมายคำถามนะฮะเออว่ะเอาว่ะนะครับผมโอเคนี้เป็นอะไรนะครับ เออเป็นล็อบบี้เหรอที่ให้ดูใช่ไหมอ๋อ lobby testing อ่านี่เป็นล็อบบี้ที่ให้ดูนะครับผมต่อไปเนี่ยก็เป็นกล่องนะครับกล่องอะไรเดี๋ยวผมเนี่ยจะบอกทุกคนเดี๋ยวรอก่อนนะฮะโอเคเรามาดูต่อนะครับ spoil อ๋อนี่มีนี่ด้วยนะครับผมจำชื่อมันไม่ได้นะครับในเรื่องบีทเทพมรณะนะครับจำชื่อไม่ได้นะฮะตัวนี้แต่ผมชอบมากนะครับเป็นแบบตอนแรกเป็นคนที่แบบว่าเหมือนดาบนะครับไม่สามารถตื่นได้ใช่ไหมเขาเรียกว่าอะไรวะบังไคอ่ะไม่สามารถบังไคได้คนนี้แต่ปัจจุบันบังไคได้แล้วนะฮะโอเคต่อไปนี้เป็นอะไรอ่ะเออคืออะไรอ่ะอันนี้เป็น เขาเรียกว่าเอฟเฟกต์เหรอของแต่ละตัวเหรอครับใช่ไหม น่าจะใช่น่าจะใช่นะครับเออโอเคเดี๋ยวผมเนี่ยมาพามาดูนะครับทุกคน spoil ลับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะทุกคนนะเออนี่นะครับทุกคนก็เป็นรูปภาพนะครับในเมื่อกี้ที่ผมบอกนะครับมาเป็น box นะครับทุกคนเออคือบล็อกเนี่ยสามารถนะครับสุ่มของได้นั่นเองนะทุกคนนะเออเหมือนเป็นกล่องสุ่มนะพวกอาหารพวกของนะครับที่จะทำให้ตัวละครโหดขึ้นอะไรพวกนี้นั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็น mastery คูณสามนะครับเอ้ยใช่ไหมผมจำไม่ผิดนะเป็นเออเออเป็น Game pass คูณสามนะ เป็น game pass speed คูณสามนั่นเองนะฮะ เออ อันนี้ อันนี้ก็เป็น Mastery Reroll นะครับ อ่า ประมาณนี้ทุกคน แล้วนี่ก็น่าจะเป็นนะครับโมเดลของไอ้เจ้าตัวบูมานั่นเองนะฮะ และนี่นะทุกคนก็เป็นของต่างๆนะครับ เออ เป็นน่าจะเป็นไอเทมในเกมหรือเป็นไอเทมช่วย buff นั่นเองนะครับผม อันนี้ก็เหมือนหินที่แบบว่าหินสุ่มนะ อ่า ประมาณนี้นะ นี่นะครับ อันนี้เป็น game pass เหรอ รูป game pass ปะเนี่ยนะครับ อันนี้เป็น stat อ๋อ นี่เป็น stat เหรอ อ๋อ stat ของตัวละครแน่เลย นี่เป็นหน้า ยู ไอ นะฮะ อันนี้เป็นพวกค่าเงินในเกม อ๋อ ประมาณนี้นะ ก็คือทางแอดมินเนี่ยได้บอกผมนะครับว่าตอนนี้เนี่ยเกมเสร็จไปประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว แต่จะปล่อยตัวเกมประมาณสิ้นเดือนนี้ถึงกลางเดือน อ่า เออ ประมาณนี้นะครับ คือแอดมินเนี่ยเขาได้บอกนะครับว่าระบบระบบตัวเกมเขาเนี่ยนะครับผมมีระบบมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับผมระดับการตีบวกตัวละครเอ้ยแล้วมีการ rebirth ตัวละครด้วยนะฮะนะครับผมแล้วมีอีกมากมายนะเออการทำให้ตัวละครเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นแล้วจะมีนะครับผมระบบกล่องจาก tower ที่เป็นระบบกาชาจะ drop นะครับของต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวละครหรืออาหารและของสวมใส่นะทุกคนถ้าโชคร้ายก็จะแบบว่า drop เพียงพวกชิ้นส่วนนะทุกคนนะเออพวกชิ้นส่วนที่แบบสามารถเอาแบบรวมๆกันมาได้แล้วก็แบบว่าเอามาแลกตัวละครได้เป็นประมาณนี้นะ feel เหมือน อาร์ โอ วี นะฮะประมาณนั้นนะฮะแล้วผมบอกเลยนะครับอันนี้เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งนะครับของเกมเท่านั้นนะทุกคนเออเดี๋ยวก็ต้องมาดูกันนะครับทุกคนว่าในอนาคตเนี่ยจะพัฒนาไปยังไงนะแต่ผมบอกเลยว่าแบบนี้เนี่ยเป็นแบบของคนไทยที่น่าติดตามมากๆนะครับทุกคนเอออันนี้ก็เป็นแบบว่าเออ Star Pass ยังไม่มีมานะครับเดี๋ยวเรามาดูพวก unit อ๋อนี่นะฮะนี่มีชื่อตัวละครมีอะไรนะทุกคนเห็นไหมเออแล้วก็เลื่อนลงไม่ได้ด้วยเลย เลื่อนลงไม่ได้ด้วยโอ้โหว่าจะลงไปดูว่ามีอะไรบ้างนะครับเอออย่างว่านะครับเสร็จไปแค่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองแต่ไม่เป็นไรนะครับเรามาดูกันต่อนะครับนี่เป็น shop นะครับผมนี่พวกราคา game pass นะฮะเออประมาณนี้ต่อไปเป็นไอเทมนะครับเป็นไอเทมนะครับผมนี่นะครับโอ้ก็นี่ไงพวกของเนี่ยอีคง equip ได้นะครับเออนี่นะฮะโอ้โหคือแบบของโคตรน่าใช้แต่ตอนนี้มันเหมือนมันเลื่อนไม่ได้ทุกคนมันเหมือนมัน bug นะครับเออเลื่อนได้แล้วโอเคนี่โอ้โหนะครับของประมาณนี้นะฮะแล้วก็พวก guild พวก trade quest น่าจะยังไม่มีก็ต้องรอตัวเกมเปิดนะครับทุกคนนะเออใครที่อยากเล่นนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ Discord ไว้ให้ใต้ล่างคลิปนี้นะครับทุกคนนะโอเคนะฮะเอออย่างอื่นเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องรอนะฮะผมมาอีกทีนึงเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าตอนเสร็จแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงนะโอ้ยบอกเลยว่าแบบนี้น่าเล่นนะผมว่าแบบนี้เนี่ยการันตีได้เลยว่าเปิดจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอุ้ยอันนี้เหมือนมีด่านมาเออไม่เอาไม่เอาไม่อยากสปง spoil นะครับอย่าเพิ่งเห็นอย่าเพิ่งเห็นกันนะฮะเดี๋ยวทุกคนเนี่ยเออค่อยมาดูวันเปิดจริงนะว่าจะเป็นยังไงนะฮะเออติดตามกันได้เลยบอกเลยแบบนี้เปิดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผมบอกเลยโอเคทุกคนก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอคลิปหน้านะครับทุกคนโอเคก็วันนี้ขอลาไปก่อนสวีดัสสวัสดีครับผม